สบายดีสวัสดีสวัสดีพี่น้องปกติสองนัทดีนะพี่น้องวันนี้นะสิผ้าไปใส่บาตตื่นใสาววันี้เสาแหละตีหาสีซีตีหาสีซีบน้อกับกับว่เคยตื่นสนิทเถปกตินะแต่กสิตื่นเจดมูเจมงเพิ่งวันนี้ตื่นแต่สาตื่นแต่สาไปหาใส่บาตพี่น้องไปไปใส่บาตรุทกันอีกรอบสองก็จะไมทำไมมันเบอเอเหตบุญ ไขาไี่ใชเต็บเมนี่นะคะเอไปไปหอมอ้าโอ้เััจับหอมนะคะท <c oughs> <ว>ุกคนค่อยหอมพีม่ตอดูนี่นะัด อ่ะตอนตอนนี้นะพี่น้องเขาอยู่ในซอยเลยอ่ะในใหญ่คนเนี์อะไรอีายพากปเดินประจําเลยถ้าอ้อนมาอ้อนก,กันมกซอยสือสย่อซื้อซอยละเดี๋ยวกลับมามาซื้อฟัาห่อะเดี๋ยวออกมาซื้อขยะ ไม่ได <ality> ้หอยนางพะเรียจำอกันซันมาเลยเลพี่น้องหอแล้วพี่น้อง

เชอไว้เนาะคนบมทันมาลายเลยพีนะทานฮะไปช่อแล้วไหมเอ้ไปก็ดอรยไปมวกปางมวกปังมวกปางนี่มึงก็ตื้ เดี๋ยวกลับมาเอาฮะโอ้มะก้วยเุ้ยมะพร้าวเฮ้ยน้ำตาอาย่างนะตกหม่เหรอ ยางวิชุดสรอยเลยมีหารค่ายของกินสดนะพี่นาะโมมีอยู่จังเลยมุมี่กราฟนี่แม่วันเมืห็นวันผ่าไง

ยายขอตัางเลยสักสองนาทีจ้างได้ค่ะ <stun> ค <ts Brazilian references> ุณยายอันนี้ได้นะคะอันนั้นของน้องๆคุณยายอันนี้ผัดบวบอันนี้ผัดเสี้วอันนี้ผัดกระเพราอันนี้ผัดบวกค่ะอันนี้ผัดกระเพราอันนี้ผัดเสี้ว

พวกเ นัดกับฮ้าก็แล้วงานแล้วเนาะห้าก็มาใส่บาดมาเรียบร้อยเนาะนัดกับมาแล้วนัดกับเรนเห็ดเบียกนัดกับลืมเชร์ไลค์คลิปนี้นัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยเสื้อผ้าเกี่ยมเห็ดงานเรียบร้อยเนาะสาวไปใส่บาทตื่นแต่สาวเต่เสียมในนิดนึงกะผู้ใดเขามาแล้วก็อย่าลืมปักกไลค์กดแชร์กดติดตามให้นัดเะในพี่น้องมีข้าวไปทำบุญกันแล้วเนาะกะขอเห็นวิธีสิ่งดีๆเขามาในชีวิตของแต่ละคนเนาะแต่นัดกับยังไงอะ ยังไปใส่บาแล้วลึกถึงพี่แตงโมนะพี่เนาะพาห้าวหนัมกมากแต่แต่อยู่บ้านเออลงมาหอดูเทศไทยซื้อเสียงสีขาเห็นยังซอยยังบมไ่ได้ซอยได้ทีอย่างเดียวคือทําบุญไปเมตตาอาชีพสงไปให้พี่แตงมนะโมคนเนาะก็ไปสู่สุคติหะออฟังข่าวจะตาวตามข่าวพี่แตงโมจะตาตุบตาโพฟังจน ฐาเบิ้งบทสดุรูปมันสิเป็นแดงเนาอพี่น,อน้องเนาะพยาธรรมะเด้อพี่น้องอันนี้คือค่ามหากจากใจของมูขอยเองเนาะมูนี่ก็ได้บ่ได้ซอยยังกัเข้าวกับซอยไปทางนีนี้เ็ดบุญเพเมตตาเอาเนาะกะว่านีก่นกส็สบายดีสวัสด,ดีเนาอพี่นอ้นองเก็บมือหนาสิาพาไปเที่ยวไหม